เอาละครับมาถึงช่วงนี้ครับแฟนทีวีสัญจรนะครับนะโอ้โหกิจกรรมครั้งนี้ยาวต่อเนื่องมาเป็นครั้งที่เจ็ดแล้วครับคุณผู้ชมครับที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับต้องนั่งดีกว่านะฮะแอบนั่งอยู่กับทางทีมงานของทางช่องแฟนทีวีนะครับที่เตรียมพร้อมต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านอยู่นะครับเดี๋ยวจะมาลงทะเบียนแล้วก็เล่นเกมรับของรางวัลอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้นะครับคุณผู้ชมนะครับจะได้ชมภาพบรรยากาศสดๆจริงๆบนเวทีนะครับของศิลปินที่มาร่วมงานกับเรานะครับนะฮะซึ่งแน่นอนว่าโอ้โหมากันแบบว่ายกทัพมาเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องเปาเปาวลีนะครับนะพี่มนแคนพี่สอนดอกอ้อน้องเอิญเดอะสตาร์นะครับหรือจะเป็นข้าวทิพย์ธิดาดินนะครับติดตามได้ในช่วงนี้ของรายการของเราครับนั่นคือช่วงของแฟนทีวีสัญจรวงเล็บว่าครั้งที่เจ็ดครับครั้งนี้ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ที่มาเติมความสุขให้กับเราพาเรามาสัญจรครับที่นี่ครับอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครครับขอขอบคุณครับสำหรับนะฮะไบก้อนขดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับลืมไม่ได้ครับต้องขอขอบคุณครับสำหรับรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวรวมถึงกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์ครับเรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจขอบคุณมากครับ
และแล้วชาวสมุทรสาครก็มีความสุขกับกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับโดยในครั้งนี้แฟนทีวีสัญจรได้ยกพลไปจัดกันที่วัดนางสาวอำเภอกระทุ่มแบนครับแน่นอนครับการออกไปจัดกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรในครั้งนี้เราก็ยังคงยกกิจกรรมสนุกๆไปมอบให้กับชาวสมุทรสาครได้สนุกกันอย่างเต็มที่ครับไม่ว่าจะเป็นบูธของไบก้อนขดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ก็ได้นำผลิตภัณฑ์ไบก้อนมาจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับพี่น้องที่มางานนี้โดยเฉพาะเลยครับและนอกจากนั้นก็ยังมีเกมสนุกๆมาให้พี่น้องได้ร่วมสนุกสนานกันอีกด้วยล่ะครับและทางด้านของกาแฟลดความอ้วนเนเจอร์กิฟต์ก็ได้นำกาแฟลดความอ้วนมาให้ได้ชิมกันแบบฟรีๆอีกด้วยครับและนอกจากนั้นยังจัดโปรโมชั่นพิเศษเพื่อแฟนๆชาวสมุทรสาครโดยเฉพาะเลยนะเนี่ยนอกจากนั้นครับแฟนทีวีก็ยังขนของที่ระลึกแล้วก็บูธแฟนโอเกะมาร่วมสร้างความบันเทิงกันอีกด้วย
ก็ดีใจค่ะที่ว่ามาจัดณที่นี่ค่ะดีใจมากๆค่ะ
ความรู้สึกดีมากเลยค่ะ เพราะว่าติดตามมานานแล้วค่ะรายการเนี้ย Nature Gift ค่ะ แล้วก็เตะลูกบอลค่ะ อยากให้มาค่ะ เพราะว่าติดตามมากเลยค่ะ ชอบ
นอกจากกิจกรรมสนุกแล้วนะครับแฟนทีวีสัญจรยังได้ยกพลศิลปินจากค่ายแกรมมี่โกลด์มาฝากพี่น้องชาวสมุทรสาครกันอย่างคับคั่งเลยนะครับโดยศิลปินคนแรกที่มาเรียกเสียงกรี๊ดจากชาวสมุทรสาครนั่นก็คือน้องเปาวลีพรพิมลศิลปินน้องใหม่ครับที่ตอนนี้กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงมาให้ได้รับชมด้วยล่ะครับซึ่งน้องเปาวลีก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวังขนเพลงฮิตมาฝากกันหลายเพลงเลยทีเดียวซึ่งในวันนี้ครับเราก็มีภาพมาฝากกันด้วย
ขอเสียงปรบมือต้อนรับเปาเปาวลีพรพิมลครับ
เมื่อสุริยนต์ ยามสนธยา จะกลับบ้านนาตอนชื่อเสียงเรา มี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็ พี่ นักร้องบ้านนอกคนนี้ จะกล่อมน้องพี่และแฟน เพลง อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา อัตกะแตนยงโย ผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยโอ้ยหนุ่มหนุ่มกระชุ่มกระชวยหนุ่มกางเกงขากล้วยแบกให้ก็สุรา มีป้ายอะไรยกให้หมดเลยนะคะ เช้าเซเย็นเซ จึงได้เปมาเยี่ยมมาหา เห็นตอนไม่เมา บอกว่าเราไม่งามเลยนะ ไม่เมาแล้วไม่เห็นมา แต่พอเมาเห็นเราโสภาชมว่าสวยตรงมาทักผ้าขาตั้งศอกยังบอกน่ารักนานเพราะหนักสุรา ปาวลีพรพิมลนะคะขอกราบสวัสดีทุกๆท่านด้วยนะคะตื่นเต้นมากๆสวัสดีค่ะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะทั้งหมดนี้เลยค่ะขอเสียงเลยค่ะ ตีห้าไม่ถึงก็จวนคิดทบทวนเรื่องฝันฉันดี ผู้ชายอะไรน่าหยิกกระซีกระซิกน่ารักน่าตี เพียนมาออดอ้อซอ คำสนอมากมีฝันว่าคิดอยู่วับวามถ้าถูกลวนลามจะทำไงดี ความคิดพอหยุดลงปั๊บเอาหมกหมัดหนุกหนักเขาจับเขาจี ตกใจตื่นมาเสียนี่ แม่ เสียดายจังฮ่า สุดยอดค่ะเราก็เหมือนกับคนสองคนกำลังจมน้ำกลางทะเลหัวใจถ้าใครสักคนต้องไป ฉัน เองเอ้า ขอเลือกคำว่าเจ็บมาเก็บเอา ไว้ หากต้องมีคนเสียใจให้เป็นฉัน เอง เก็บความลับเอาไว้ให้ลึกสุดใจ
สำหรับความมันของกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งที่เจ็ดของเรายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับพรุ่งนี้มาติดตามกันต่อสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับที่ทำให้เราได้ใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนกันมากขึ้นขอขอบคุณไบก้อนขดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวกาแฟลดความอ้วน Nature Gift เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจ
แค่ วันพรุ่งนี้
คว้าไมค์มาโชว์สนับสนุนโดย คุณเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยน Nature Gift Confirm
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
โอ้
คนเยอะมากๆเลยนะครับวันนี้กับแฟนทีวีสัญจรครั้งที่เจ็ดนะครับ
นะแล้วก็ผนวกกับกิจกรรมสำคัญของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์นั่นคือรอบชิงชนะเลิศของคว้าไมค์คว้าแชมป์ปีที่สองผมการขวัญเมืองจากคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับ
โอ้โห ตัวจริงพี่การนี่หล่อมากเลยนะครับ
ตัวจริงตัวจริงหล่อใช่ไหม
ครับผม
หล่อแพ้เบสนะฮะ
และเบสธินกรจากแฟนจ๋าสวัสดีครับ แต่วันนี้นะครับคนที่น่ารักมากๆที่สุดก็คือแฟนๆของเรานะฮะวันนี้เขาบอกว่าแฟนๆชาวสมุทรสาครเสียงดีน่ารักเสียงสดใสขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหม
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับผนวกสองงานไว้ด้วยกันนะครับนะก็คือกิจกรรมแฟนทีวีสัญจรครั้งที่เจ็ดแล้วก็
ครับ
คว้าไมค์คว้าแชมป์รอบชิงชนะเลิศนะครับเรามาจัดกันที่อำเภอกระทุ่มแบนนะครับที่ลานอเนกประสงค์ตรงข้ามกับวัดนางสาวจังหวัดสมุทรสาครนะครับในงานวันนี้นอกจากชาวสมุทรสาครแล้วนะครับยังมีพี่น้องกองเชียร์จากทั้ง ห้า เค เอ็ม มาร่วมเชียร์ผู้แข่งขันด้วย
ครับผม
ไหนขอเสียงกองเชียร์ เค เอ็ม หนึ่ง นะครับ
โอ้โห แถวหน้าเลยทีเดียวนะครับ
อ่า มากันเยอะเลยนะน้องเล้งสลัญญาการ เค เอ็ม สอง น้องกุ้งอยู่ไหนเอ่ย
นี่
โอ้มาเยอะมาเยอะ
เคมสามอยู่ไหนครั
เค เอ็ม สาม น้องปิ๊กอรวรรณ
บ มาเหมือนกันมาเหมือนกัน
นี่ กระจายอยู่หลายจุด
อยู่ด้านหลังด้านหน้าก็มีนะครับ
กองเชียร์หนุ่มสุพรรณ เค เอ็ม สี่ จมจ้อมอยู่ไหน โอ้ นี่
ขอขออยู่ด้วยได้ไหม
ผมผม คิดว่าหลีจุฬาแปลอักษร
สามสี่
นะ เค เอ็ม ห้า น้องโบอยู่ไหนเอ่ยเชียร์ก็นี่กองเชียร์น้อง่โบนะครับข้างหลังก็มีนะครับนะวันนี้เราอยู่ด้วยกันกับความสุขนะครับนะฮะซึ่งแน่นอนว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ดูรายการเราอยู่ตอนนี้นะครับคุณจะได้พบกับการประกวดในช่วงแรกนะครับนะซึ่งถือได้ว่าเป็นความตื่นเต้นเดี๋ยวต้องเล่าให้เบสฟังเล่าให้คุณผู้ชมทางบ้านฟังแล้วก็กองเชียร์ที่อยู่นี้ฟังด้วยนะครับ
นี ใช่แล้วนะฮะต้องบอกก่อนเลยนะครับว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเริ่มขึ้นจากช่องดีๆที่มีผู้ชมเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับของเคเบิลทีวีไทยนะฮะแล้วก็ทางจานดาวเทียมด้วยกับช่องแฟนทีวีใกล้ชิดสนิทเหมือนแฟนนั่นเอง
นะฮะ ใช่แล้วนะครับนะฮะก็ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งช่องนะครับที่อยู่ในใจใครหลายๆคนนะครับรายการของเรานะครับปีแรกนะครับเราได้น้องเปาเปาวลีพรพิมล
ครับ ใช่แล้วนะครับ
นะครับซึ่งได้เป็นแชมป์คนแรกเป็นสาวจากสุพรรณบุรีนะฮะและตอนนี้เธอก็กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่องพุ่มพวงดวงจันทร์ก่อนที่จะมีอัลบั้มเดี่ยวเป็นของตัวเอง
ครับผม ถูกต้องครับ
และหลังจากนั้นมาเราก็เปิดคัดเลือกมานะครับแต่ละซีซั่นจนได้แชมป์ครบห้าซีซั่น
ตื่นเต้นทุกๆซีซั่นเลยนะครับเรียกว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีทั้งพลังเสียงบางคนเนี่ยก็ร้องเหมือนศิลปิน
ใช่
หลายๆคนก็ต้องทำความเข้าใจด้วยนะครับในเรื่องของการประกวดในวันนี้
นะฮะซึ่งแน่นอนครับว่าการประกวดของเรานะครับขออธิบายตามความเข้าใจพร้อมๆกันตรงๆกันนะครับ
ครับ
คนที่เสียงดีที่สุดอาจจะไม่ได้เป็นแชมป์ในวันนี้แต่คนที่ได้เป็นแชมป์ในวันนี้
ครับ
คือคนที่พร้อมจะไปออกเทปกับค่ายแกรมมี่โกลด์มากที่สุดนะครับนะ
ใช่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับผู้ที่พร้อมผู้ที่ใช่ที่สุด จะเป็นผู้ชนะในวันนี้นั่นเอง
นะครับวันนี้จะมีทั้งหมดสามสาวกับสองหนุ่มที่จะมาเจอกันซึ่งแน่นอนครับว่าสปอนเซอร์ที่ทำให้เกิดกิจกรรมดีๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับขอขอบคุณรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวและลืมไม่ได้นะฮะต้องนี่เลยครับ Nature Gift นะครับกาแฟลดความอ้วน Nature Gift เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจและวันนี้กาแฟลดความอ้วน
ครับ
Nature Gift จะขอมอบรถกระบะที่จอดอยู่ด้านข้างนี้นะครับมูลค่าเกือบ แปดแสน บาทให้กับ Champ of the Year ในปีนี้ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวรู้แน่นอนครับ
ใช่แล้วนะฮะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเข้มข้นอย่างมากเลยนะครับกับการประกวดคว้าไมค์คว้าแชมป์นะ Champ of the Year ปีที่สอง
ครับนะฮะขออนุญาตเรียนให้ทราบนะครับถึงหลักเกณฑ์การให้คะแนนของผู้เข้าแข่งขันทั้งหมดนะครับโดยที่กรรมการทั้งห้าท่านนะครับสักครู่หนึ่งผมจะแนะนำว่ามีใครบ้างเนี่ยจะเป็นผู้ให้คะแนน
ครับ
กรรมการจะดูนะครับจากน้ำเสียงนะครับเป็นส่วนประกอบหลักนะครับในการตัดสิน
ครับผม
ส่วนที่รองลงมานะครับคือการใช้ภาษาต่างๆรอเรือลอลิงคำควบกล้ำต่างๆนะครับ
ครับ
รวมถึงที่สำคัญครับลักษณะความพร้อมของการเป็นนักร้องในอนาคตก็คือการเป็น entertainer การดูแลและสามารถสื่อสารกับคนดูบนเวทีได้เป็นอย่างดี
ครับ มอบความสุขให้กับคนที่ดูได้ฟังนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วนะครับผมขออนุญาตนะครับเรียนแนะนำคณะกรรมการทั้งห้าท่านนะครับซึ่งวันนี้ให้เกียรติมาเป็นคณะกรรมการในการตัดสินในครั้งนี้นะครับเริ่มจากท่านแรกนะครับท่านเป็นครูเพลงของค่ายแกรมมี่โกลด์นะครับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จและการดูแลศิลปินหลายต่อหลายท่านขอเสียงปรบมือให้กับอาจารย์เรืองรองไพลินครับ
ครับ ครับผม
ท่านที่สองนะครับนะท่านเป็นผู้ฝึกสอนดูแลนะครับศิลปินหลายต่อหลายคนเลยทีเดียวนะครับศิลปินหลายคนเนี่ยกว่าจะออกเทปได้เนี่ยต้องผ่านฝีมือการดูแลของอาจารย์ท่านนี้
ใช่เลย
นะครับท่านสุดยอดจริงๆอาจารย์ไพรัตน์ชูรัตน์ครับ
ส่วนท่านที่สามนะครับทุกคนคงรู้จักดีนะครับในการฟัง sound ของเพลง Grammy Gold นะฮะหลากหลายผลงานเพลงเกือบจะทุกผลงานเพลงเลยทีเดียวนะครับ
ใช่แล้วนะฮะ
ผ่านการ mix มาจากหนุ่มคนนี้ครับอาจารย์ธีรพงศ์ศักดิ์แก้วหรือว่าอาจารย์บอยครับ
อีกท่านนะครับอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของหลากหลายอัลบั้มของศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์นะครับและเป็นหนึ่งในครูเพลงที่ต้องบอกว่าศิลปินหน้าใหม่เนี่ยก็ต้องไปเจอท่านกันหลายต่อหลายคน
ครับ
นะฮะก่อนจะมีอัลบั้มเป็นของตัวเองอาจารย์เต้ยอาจารย์ปิยวุฒิณบางช้างครับ กรรมการท่านสุดท้ายนะครับนะฮะเราได้รับเกียรตินะครับจากผู้จัดการฝ่ายการตลาดห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจอร์กิฟต์เจ็ดหนึ่งหนึ่งครับคุณวิชุดาจางใจมนครับ
และเราก็จะได้มารู้กันแล้วนะครับเราจะเริ่มกันที่เพลงเร็วกันก่อนนะครับ
นะเพลงเร็วนะฮะตอนนี้น้องๆต้องการกำลังใจมากขอกำลังใจดังๆหน่อยเร็ว น่ารัก
มาแล้วฮะ
อ่ะมาแล้วกำลังใจบทเพลงแรกของผู้เข้าแข่งขันคนแรก KM หนึ่ง นะครับนะเป็นเพลงจากสาวเก่งอีกหนึ่งคนนะครับเป็นฝีมือการค้นหาของอาจารย์สลาคุณวุฒิ
ใช่ครับ ใช่แล้วนะฮะกับน้องเอิ้นขวัญวรัญญากับเพลงดังของเขา
บอกกล้าบอกครูแต่หนูกล้าบอกอ้ายกับ KM หนึ่ง น้องเล้งสรัญญาการกรุงเทพมหานครครับ
สวัสดีค่ะ ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อต่อขึ้นอยากเป็นอะไรได้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐอีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อย่าเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อย่าเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจ ที่มี สิบหน้ากระดาษเอสี่คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อย่าเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อย่าเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษเอซี คงหยุดใจนี้บ่อยู่
ว้าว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 
โอ้ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดากับน้องเล้ง KM หนึ่ง นะครับ
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
เล้ง
สวัสดี
สวัสดี
ับ
ค่ะ
ครับนะฮะน่ารักจริงๆวันนี้นะฮะบอกกล้าบอกครู
แต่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 
แต่หนูกล้าบอกพี่การป่ะ
ฮ่า
บอกใครก็ได้ค่ะ วันนี้น่ารักทุกๆคนเลย บอกทุกๆคนเลยค่ะ
นี่นะครับ
นะฮะนี่คือผู้แข่งขันของเราครับคุณผู้ชมครับทั้งที่อยู่ในงานแห่งนี้และคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับกับน้องเล้งสรัญญกัน KM หนึ่ง คนแรกขึ้นมาถามหน่อยว่ามีความกดดันบ้างมาที่เป็นคนแรกเลยเนี่ย
เอ่อไม่กดดันค่ะ แต่ว่ารู้สึกดีใจค่ะ ได้เห็นเอ่อพี่ๆน้องๆ แล้วก็ญาติๆมาเชียร์ทุกๆคนเลย ไม่ว่าจะเป็นเชียร์น้องเล้งหรือว่าเชียร์ทุกๆ เค เอ็ม เลยดีใจมากเลยวันนี้คนมาดูเยอะมากเลย
โอ้โหนะฮะก็คือเป็น
อ่า
ขอบคุณค่ะ
แชมป์ตั้งแต่ซีซั่นแรก
ใช่แล้ว
ค่ะ
มานะครับได้ต้องถือว่ามีโอกาสซ้อมเยอะที่สุดหรือเปล่า
นะฮะ
ก็ไม่นะคะ เพราะว่าทุกคนได้โจทย์เพลงพร้อมกันหมดเลย
อ่
อ
ค่ะ
านะฮะ
เพิ่งจะรู้
ื ม
คือคือถึงแม้ว่าจะได้แชมป์ซีซั่นแรกเนี่ยแต่ก็
ครับ
ค่ะ
ไปนั่งรอนอนรอไว้ก่อนหลับไป
ค่ะ
อ่ะฮะ
หลับไปสี่ตื่น
อ๋อนี่ไปจำศีลมาเลยครับ
ใช่
นอนจนอืดแล้ว
แล้วแล้วก็ตื่นมาพร้อมกันกับเพื่อนอีกสี่ซีซั่นที่เหลือจริงๆต้องบอกน้องเล้งนี่เป็นตัวอย่างความพยายามที่ดีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากให้คุณผู้ชมทางบ้านนะครับได้เห็นเอาไว้นะฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจากเมื่อปีกลายน้องเล้งเข้ามาประกวดกับเราปรากฏว่าตกตั้งแต่รอบแรก
ค่ะ
นี่จากเด็กที่ตกรอบแรกไม่ยอมแพ้กลับไปฝึกฝนกลับมาปีที่สองเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศ
ครับผม นี่แหละนะฮะมีความพยายามนะฮะในการที่อยากจะเป็นศิลปินนะฮะตามฝันของเธอคนนี้แต่ว่ายังมีอีกหนึ่งบทเพลงนะฮะกับบทเพลงช้านะฮะนี่หนึ่งบทเพลงเร็วจัดไปแล้ว
อ่ะฮะ ใช่นะ นะฮะ
ทุกคนชื่นชอบมากนะฮะ
ก็เป็นว่าเดี๋ยวเพลงช้าเดี๋ยวให้เล้งไปพักผ่อนก่อนนะครับเดี๋ยวเล้งจะกลับมาอีกรอบนึงครับกับโจทย์เพลงช้าสักครู่เดี๋ยวขอบคุณเล้งครับ
ค่ะ
ขอเสียงปรบมือดังๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า
ถามคนดูกันหน่อยนะฮะเป็นยังไงบ้างถ้า work ชอบมันม่วนโดนใจขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
โอ้นะฮะ
เชื่อว่าเมื่อสักครู่นี้หลายๆคนเนี่ยโยกกันหัวใจเต้นแรงสนุกสนานกับเพลงเร็วไปแล้วแต่คราวนี้ครับการร้องเพลงเร็วกับการร้องเพลงช้าเนี่ยก็มีข้อแตกต่างกันเยอะอยู่ทีเดียว
คือจริงๆแล้วส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับที่กรรมการเล็งเห็นแล้วก็พยายามที่จะแบบว่าให้ความสำคัญกับการตัดสินอยู่เสมอคือถ้าบอกตามตรงว่าถามว่าใครเสียงดีสุดตอนนี้ตอบยากครับ
ครับ ครับ
คุณต้องเปิดใจให้กว้าง
อืม
นะฮะสมมุติว่าผมมาเชียร์หมายเลขหก
ครับผม
นะฮะแต่จริงๆแล้วก็ต้องยอมรับว่าหมายเลขหนึ่ง สอง สาม สี่และห้าก็เสียงดีไม่แพ้กับคนที่เรามาเชียร์
ใช่แล้วนะครับ
นะฮะแต่สิ่งที่กรรมการจะต้องคำนึงเห็นมากที่สุดนะครับก็คือในเรื่องของการเข้าใจและการถ่ายทอดอารมณ์เพลงรวมถึงการที่จะไปพร้อมและออกเทปเป็นศิลปินในสังกัดแกรมมี่โกลด์ของเรา
ถูกต้องแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้นะครับเราเปิดใจกว้างแล้วแล้วก็มาช่วยเชียร์น้องๆนะครับดาวดวงใหม่นะครับที่เป็นผลผลิตจากรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ทางช่องแฟนทีวีกันนะครับ
ได้นะเป็นลูกๆผมเองอะ เป็นพ่อไปแล้วเนี่ย
นี่เป็นเป็นรุ่นใหญ่ไปแล้ว
เป็นเป็นอาป๋า
อาป๋า
นะลูกๆของผมน่ารักทุกคนเลยนะครับ
ครับ
มาเราย้อนกลับมาที่การแข่งขันนะครับในรอบโจทย์เพลงช้ากันบ้างนะครับนะฮะซึ่งวันนี้นะครับสำหรับการตัดออกอากาศนะครับจะเป็นวันจันทร์นะครับเมื่อสักครู่นี้เราชมน้องเล้งกันไปแล้วนะครับคุณผู้ชมครับกับโจทย์เพลงเร็วตอนนี้เราจะมาฟังเล้งสลัญญกัน
ครับ
KM1 กับโจทย์เพลงช้ากันบ้างนะครับนะฮะ
สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงเสียใจน้องเล้ง KM หนึ่ง ครับ
เป็นเพียงผู้หญิงเลยต้องถูกทำร้ายด้วยหัวใจคนไม่ซื่อ กำความเลวของเธออยู่ในมือแต่จะมีใครรับฟัง เจ็บเพราะโดนเธอเอาเปรียบไม่พอเจ็บต่อจากคำคนรอบข้างเสียเพื่อนเสียใจเสียไปทุกอย่างเพราะคนเห็นแก่ตัวหลอกกัน สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงยิ่งเราเสียใจ ก็คือผู้ชาย ที่เห็นแก่ได้คนนั้น ตีหน้าสื่อหลอกแฟนแล้วแอบอ้อมแขนมากอดชาวบ้านผู้หญิงสองคนเสียใจพร้อมกันแต่ผู้ชายคนนั้น ยังลอยนวล เจ็บคราวนี้เขียนลงใจจดจำกรรมที่ฉันรับสมควร แต่ผู้ร้ายคนที่ยังลอยนวลใครจะช่วยฉันประนามฉันไม่เคยคิดจะแย่งแฟนใครแต่ที่ใจข้ามเขตห่วงห้ามเพราะคนหลายใจหลอกให้เชื่อคำใช้ความเห็นแก่ตัวตบตากัน สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงยิ่งเราเสียใจ ก็คือผู้ชาย ที่เห็นแก่ได้คนนั้น ตีหน้าสื่อหลอกแฟนแล้วแอบอ้อมแขนมากอดชาวบ้านผู้หญิงสองคนเสียใจพร้อมกันแต่ผู้ชายคนนั้น ยังลอยนวล สาวๆที่อกหักมีไหมคะขอเสียงหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ ข้างๆร้องได้ด้วยช่วยร้องได้นะคะ คนที่ฉันเพลอทำร้ายใจ อยากให้รับฟังเรื่องราวฟังจบแล้วก็ขอให้เราช่วยเข้าใจกัน สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงยิ่งเราเสียใจ ก็คือผู้ชาย ที่เห็นแก่ได้คนนั้น ตีหน้าสื่อหลอกแฟนแล้วแอบอ้อมแขนมากอดชาวบ้านผู้หญิงสองคนเสียใจพร้อมกันแต่ผู้ชายคนนั้น ยังลอยนวล ผู้ร้ายตัวจริง ยังลอยนวล ขอบคุณค่ะ
ใครนะมาใจร้ายทำน้องปิ๊กของเราได้ครับพี่
เล้งเล้งเล้ง
อ๋อน้องเล้ง
เล้งเล้งอย่าปล่อย
โอ้
งงนะ
แสดงว่ามีไม่มีหนูอยู่ในหัวใจเลยใช่ไหม
นี่เล้งอย่างนี้อย่าปล่อยพี่เบสลอยนวลเลยนะ อัดให้อัดให้น่วมเลยนะ นะโอ้โหนะ
นี่ผมฟังผมเคลิ้มมากเลยนะ
สาเหตุแท้จริงที่ทำผู้หญิงและสาเหตุจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยเสียใจเพราะอะไร
ก็ว่าผู้ชายนี่แหละเห็นแก่ตัว
อ๋อ
จริงป่ะแถวนี้มีผู้ชายเห็นแก่ตัวป่ะฮะขอเสียงผู้ชายเห็นแก่ตัวหน่อยฮะ
เงียบ
มีแต่คนดีครับเป็นไหมครับ
ไม่มี
พี่ไปถามอย่างนั้นเราจะมีได้ไงล่ะคะพี่
แถวนี้มีผู้ชายโสดบ้างมะ โอ้
พี่การ
ฮะ
ถามผู้ชายโสดทำไมครับ
ทำไมไม่ก็จะได้บอกว่ารู้ว่าผู้ชายดีๆยังมีอยู่ไง
อ๋อ
นะผู้ชายโสดเบสยกมือ ยก
เฮ้ยผมโสดมากเลยโสดมาหลายปีแล้วเนี่ย
ยก ยกยกขึ้นมั่งไม่ได้ด้วย
ทำไมเอาหนา
เกรงใจหรือเปล่า
เกรงใจน้องเล้งครับ
นะลูกล่อลูกชนแพรวๆเอาเป็นว่าวันนี้นะครับเล้งทำภารกิจของตัวเองเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับนะต้องขอขอบคุณเล้งมากๆเลยนะครับที่มาสร้างเสียงเพลงเพราะๆให้กับพวกเราได้ฟังกันคุณคือหนึ่งคนที่เป็นความภูมิใจของรายการของเราขอบคุณเล้งสรัญญกันครับ
ขอบคุณค่ะ
ร่วมเชียร์ร่วมโหวตให้พวกเขาได้ด้วยการส่ง เอส เอ็ม เอส พิมพ์ เค เอ็ม ตามด้วยหมายเลขแล้วส่งมาที่ สี่สองสี่สองแปดแปดเก้า
เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับนี่แค่วันแรกของการแข่งขันคว้าไมค์คว้าแชมป์รอบ Champ of the Year ปีที่สองเท่านั้นนะครับนะฮะเสียงร้องของเธอนะครับตรึงตราใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็สามารถเรียกคะแนนจากกรรมการได้ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับนั่นคือน้องเล้งสรัญญกันกับ KM1 ของเราในวันจันทร์วันนี้วันแรกนะครับคุณผู้ชมใจเย็นๆนะครับนะฮะร่วมรุ้นกับเราต่อไปติดตามได้สัปดาห์นี้ถ้าใครพลาดคว้าไมค์คว้าแชมป์นะครับต้องบอกว่าคุณจะต้องเสียดายอย่างแน่นอนครับเพราะว่านี่คือความตื่นเต้นจริงๆครับที่แม้กระทั่งผมเองนะครับก็ยังตื่นเต้นแทนผู้แข่งขันทั้งห้าคนเลยครับพรุ่งนี้นะครับเราจะไปต่อกันที่หนุ่มเสียงดีครับน้องกุ้งณัฐวุฒิครับ KM2 นั่นเองครับคุณผู้ชมครับไม่อยากให้พลาดทุกวันในสัปดาห์นี้ของคว้าไมค์คว้าแชมป์เลยนะครับเอาละครับก่อนจากกันในวันนี้นะครับต้องบอกว่าความตื่นเต้นแบบนี้ครับนะฮะจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยครับถ้าขาดซึ่งสปอนเซอร์ใจดีของเรานะครับต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับไบก้อนขวดม่วงกลิ่นดอกลาเวนเดอร์ครับขอขอบคุณครับรถจักรยานยนต์ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ ใหม่ความสุขที่ใช่รอบๆตัวครับและที่ลืมไม่ได้ครับนี่เลยครับนะฮะรถกระบะคันนี้ครับผู้ที่มอบรถกระบะคันนี้ให้กับ Champ of the Year ในปีนี้นะครับนั่นก็คือกาแฟลดความอ้วน Nature Gift เรามีความสุขที่เห็นทุกคนมั่นใจครับขอบคุณทั้งสามสปอนเซอร์ไปอย่างมากนะครับนะฮะที่เป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จในรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ขอบคุณจริงๆครับวันพรุ่งนี้การขวัญเมืองจะกลับมาใหม่ครับนะฮะพร้อมกับความสนุกที่คุณผู้ชมนั้นไม่อยากจะพลาดและต้องไม่พลาดกับการแข่งขันปีที่สองของรายการคว้าไมค์คว้าแชมป์ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ